สวัสดีครับท่านสาธุชนที่เคารพวันนี้ผมจะขออนุญาตนำเรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลคือสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่มาเล่าสู่กันฟัง เรื่องราวลึกลับนี้เป็นเรื่องของผีหรือดวงวิญญาณที่มีพลังสามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ให้คนแลเห็นให้คนได้รับรู้ถึงความต้องการของตนได้อย่างน่าพิศวงแล้วก็แฝงไว้ด้วยความน่ากลัวเรื่องราวลึกลับที่จะนำมาเล่ามีดังต่อไปนี้ เรื่องแรกเรื่องผีหวงผ้าณสมัยครั้งพุทธกาลมีพระภิกษุรูปหนึ่งสมมุตินามของท่านว่าพระสุมิตร ท่านพระสุมิตรครั้นเมื่อบวชแล้วได้เข้าไปปฏิบัติพระกรรมฐานอยู่ใกล้กับป่าช้าใหญ่ที่ชื่อว่าป่าศรีตะวันเขตกรุงราชคฤห์โดยมีกุฏิหลังน้อยซึ่งศรัทธาสาธุชนได้สร้างถวายหลายหลังเรียงรายอยู่ตามชายป่าเพื่อเป็นที่พักของพระภิกษุสงฆ์ผู้แสวงหาความสงบวิเวกกุฏิแทบทุกหลังจะมีประตูหน้าต่างปิดเปิดเพื่อป้องกันอันตรายซึ่งอาจจะมีมาเนื่องจากป่าช้าศรีตะวันนั้นเป็นป่าใหญ่รกทึบกว้างขวางซ้ำยังเป็นที่ฝังศพทิ้งศพของผู้คนชาวเมืองราชคฤห์ที่ตายแล้วเป็นจำนวนมาก สมัยนั้นผ้าหายากพระภิกษุซึ่งไม่มีโยมอุปถากหากจีวรเก่าขาดต้องการผ้าผืนใหม่มาเปลี่ยนก็จะต้องออกไปเที่ยวเดินแสวงหาผ้ามาทำจีวรตัดเย็บและย้อมสีเองผ้าที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้พระภิกษุแสวงหามาทำจีวรเองได้นั้นเรียกว่าผ้าบังสุกุลเป็นผ้าที่เขาทิ้งแล้ว ทิ้งไว้ข้างทางบ้างทิ้งไว้ตามกองขยะบ้างหรือเป็นผ้าที่ใช้พันห่อซากศพมาทิ้งไว้ในป่าช้าก็ล้วนเรียกว่าผ้าบังสุกุล ใช้ทำจีวรห่มได้ไม่มีโทษ การต่อมาในวันหนึ่งจีวรของท่านพระสุมิตรได้เก่าขาดเพราะใช้ห่มครองมานานหลายปีท่านพระภิกษุสุมิตรไม่มีโยมอุปถากจึงต้องเที่ยวแสวงหาผ้าเอง ตอนบ่ายวันหนึ่งขณะที่ท่านเดินเที่ยวหาผ้าอยู่ในป่าช้าสีตะวันพลันสายตาของท่านก็เหลือบแลไปเห็นศพศพหนึ่งยังใหม่อยู่คงตายไม่เกินวันยังไม่เปื่อยเน่า ญาติมิตรหามมาทิ้งไว้ใต้โคนไม้ไม่ได้ขุดฝังแต่อย่างใด และศพนั้นมีผ้าขาวผืนใหญ่พันห่อไว้โดยรอบท่านพระภิกษุสุมิตรครั้นเห็นก็ดีใจคิดว่า เราพบผ้าบังสุกุลแล้ว เราจะนำไปซักไปตัดเย็บและย้อมทำเป็นจีวร คิดดังนั้นแล้วก็จึงเดินเข้าไปค่อยๆดึงผ้าออกจากศพ แต่ทันใดนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ลึกลับน่าพิศวง เพราะจู่ๆมีเสียงร้องห้ามดังมาให้ได้ยินอย่างชัดเจนว่า หยุดก่อนพระคุณเจ้า อย่า อย่าเอาผ้าห่มของข้าพเจ้าไป ท่านพระสุมิตรชะงัก เหลียวแลมองไปรอบตัวเพื่อหาเจ้าของเสียงแต่หาไม่พบจึงคิดว่าตนเองคงหูแว่วจึงก้มหน้าพลิกศพและดึงผ้าออกมาจากศพได้สำเร็จขณะที่กำลังจะลุกขึ้นและจะกลับกุฏิพลันเสียงลึกลับก็ดังมาอีกหนว่า อย่าพระคุณเจ้าอย่าเอาผ้าของข้าพเจ้าไป พระภิกษุสุมิตรขนลุกสู้นึกรู้ว่าคงจะเป็นเสียงของภูตผีลี้ลับกลัวก็กลัวแต่ความอยากได้ผ้าท่านจึงรีบเดินถือผ้าผืนนั้นออกจากป่าช้าผีดิบสีตะวันแห่งนั้นอย่างรวดเร็วโดยไม่ยอมหันหลังกลับไปมองซากศพผีดิบตนนั้นอีกเลยท่านกลับมาถึงกุฏิที่พักในเวลาใกล้ค่ำแต่แล้วทันใดนั้น ก็แว่วมีเสียงร้องดังตามหลังมาว่า เอาผ้าคืนมา เอาผ้าคืนมา พระภิกษุสุมิตรหันกลับไปมองได้เห็นร่างของชายคนหนึ่งเดินตัวแข็งทื่อส่วนเซออกมาจากดงไม้ปากก็พูดแต่ว่า เอาผ้าคืนมา เอาผ้าคืนมา เห็นแวบเดียวก็จำได้คุณพระช่วยเป็นศพของคนตายที่ท่านดึงเอาผ้าพันศพมานั้นเอง พระภิกษุสุมิตรใจเต้นด้วยความหวาดกลัวรีบก้าวเข้าไปหลบอยู่ภายในกุฏิและปิดประตูใส่กลอนทันทีฝ่ายผีศพเดินได้ตนนั้นพอเห็นว่าท่านหลบเข้ากุฏิมันก็จะตามเข้าไปมันดึงประตูแล้วร้องทวงผ้าขึ้นอีกว่า เอาผ้าคืนมา เอาผ้าคืนมา แต่พระภิกษุสุมิตรไม่ยอมเปิดประตูท่านตะโกนร้องเรียกพระภิกษุรูปอื่นๆซึ่งมาปฏิบัติพระกรรมฐานอยู่ในเขตป่าช้าแห่งนั้น เสียงอันดังอย่างตื่นตกใจของท่านทำให้พระรูปอื่นซึ่งได้ยินต่างรีบเร่งพากันมายังกุฏิของท่านพระสุมิตรโดยเร็ว ฝ่ายเจ้าผีหวงผ้าตนนั้นตามมาทวงผ้าถึงหน้ากุฏิแต่พระสุมิตรไม่ยอมคืนผ้าให้มันจึงเสียใจล้มลงนอนคว่ำอยู่ที่หน้ากุฏินั่นเองเมื่อพระรูปอื่นๆมาเห็นต่างพากันตกใจร้องถามว่า ท่านสุมิตรศพที่มานอนอยู่หน้ากุฏิของท่านเนี่ยมาได้ยังไง ท่านพระสุมิตรก็เล่าเรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้นให้ฟังโดยเล่าว่า ท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าไปเอาผ้าพันศพมาจากป่าช้าผีดิบด้วยเห็นว่าเป็นผ้าบังสุกุลจะเอามาทำจีวรแต่ผีตนนี้หวงผ้าตามมาจะเอาคืน พระภิกษุทั้งหลายเมื่อมาเห็นและรับรู้ก็ต่างพากันพิศวงบางรูปก็พูดว่า ท่านสุมิตรผ้าผืนนี้ผีหวงแหนท่านไปเอาของมันมาสมควรแล้วเหรออาจจะเกิดโทษนะท่านอาจจะต้องอาบัติแล้ว พระภิกษุสุมิตรได้ฟังเช่นนั้นก็ร้อนอกร้อนใจขอให้เพื่อนพระทั้งหลายช่วยนำศพของผีตนนั้นไปคืนยังป่าช้าสีตะวันดังเดิม คืนนั้นท่านนอนไม่หลับร้อนอกร้อนใจด้วยคิดกังวลว่า อนิจจา นี่เราอาจจะต้องอาบัติปราชิกแล้วเพราะได้นำผ้าที่มีผู้หวงแหนและมีราคาเกิน5 มาสกมาไว้ในครอบครองโธ่เอ๋ยไม่น่าเลยเราต้องอาบัติหนักขาดจากความเป็นพระภิกษุแล้วหรือหนอ ด้วยความปริวิตกเดือดร้อนใจในความไม่บริสุทธิ์ของตนเช่นนั้นรุ่งเช้าวันต่อมาท่านจึงได้ให้เพื่อนพระพาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าณพระวิหารอันเป็นที่ประทับ กราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้พระพุทธองค์ได้รับฟังด้วยน้ำเสียงและสีหน้าที่หม่นหมอง ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระเจริญจากการกระทำของข้าพระองค์นี้เป็นการล่วงอาบัติหนักปราชิกข้อที่สองหรือไม่พระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อทรงรับทราบเรื่องราวเหตุการณ์นั้นแล้วจึงทรงตรัสด้วยความเมตตาขึ้นว่า ดูก่อนภิกษุเธอมิได้ต้องอาบัติปราชิกเพราะมิได้มีเจตนาลักขโมยและผ้าผืนนั้นก็เป็นผ้าพันศพที่เขานำมาทิ้งแล้วไม่ต้องการแล้วจัดเป็นผ้าบังสุกุลไม่มีโทษแต่อย่างใด แต่ต่อไปขอให้พวกเธอทั้งหลายจงละเว้นผ้าพันห่อศพที่ยังสดอยู่อย่าเพิ่งเอามาต้องรอให้ศพเน่าเปื่อยเสียก่อน หากภิกษุรูปใดนำผ้าห่อศพที่ยังสดอยู่มาเป็นของของตนภิกษุรูปนั้นจะต้องถูกปรับอาบัติทุกกฎ พระภิกษุสุมิตรครั้นได้ฟังคำตรัสของพระพุทธองค์เช่นนั้นก็ก้มกราบด้วยความดีใจโล่งใจที่ตนเองไม่ต้องเป็นอาบัติหนักคือปาราชิกท่านกราบอำลาพระพุทธองค์กลับไปยังแดนป่าช้าสีตะวันแล้วภาคเพียรบำเพ็ญธรรม ในไม่ช้าก็ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลหลุดพ้นจากกิเลสเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน ท่านสาธุชนทั้งหลาย เรื่องราวลึกลับในครั้งพุทธกาลยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของผี ผีที่เข้าสิงพระภิกษุ ผีที่ว่านี้หากเป็นสมัยปัจจุบันก็คงจะเรียกกันว่าผีปอบ เพราะพวกผีปอบชอบกินของสดๆคาวๆเป็นอาหาร ครั้งนั้นมีพระภิกษุรูปหนึ่งนามสมมุติว่าท่านพระวิมล พระภิกษุวิมลเป็นพระนวกะบวชใหม่ ได้จำพรรษาอยู่ในสำนักของพระอุปัชฌาย์เขตเมืองราชคฤห์ อยู่มาวันหนึ่ง พระภิกษุวิมลได้ป่วยเป็นโรคประหลาด มีอาการซึมเศร้า คล้ายคนเป็นไข้ นอนซมอยู่ในกุฏิไม่ยอมทำวัดสวดมนต์ดังเช่นที่เคยทำ พระอุปัชฌาย์พยายามหายามาให้ดื่มมาให้ฉัน แต่อาการไข้ซึมเศร้านั้นก็ไม่ยอมหาย พระภิกษุวิมลมีอาการป่วยอยู่เช่นนั้นหลายวัน จนวันหนึ่งได้ลุกพรวดพลาดออกจากกุฏิตรงดิ่งเข้าไปยังตลาดกลางเมือง จุดที่เป็นร้านขายหมูสดๆ มีเนื้อดิบๆ และเลือดหมูสดๆ ซึ่งเจ้าของร้านวางไว้เพื่อจำหน่ายให้ผู้ที่ต้องการ พระภิกษุวิมลเมื่อไปถึงก็ตรงดิ่งเข้าไปคว้าเนื้อหมูดิบๆ มาใส่ปากเคี้ยวกินด้วยอาการที่หิวโหยมูมาม กลืนเนื้อดิบๆแล้วก็ยังไม่พอ ยกกระมังใส่เลือดหมูสดๆ มาดื่มอย่างกระหาย จนปากและคางแดงเลอะเทอะไปทั่ว เจ้าของเขียงหมูและผู้ที่เห็นต่างพากันตกตะลึง ครั้นได้สติจึงพากันร้องโวยวาย นี่พระเป็นอะไร ทำไมมากินเนื้อดิบและดื่มเลือดสดๆเช่นนี้ พวกเรามาดูกันเร็ว คนที่เดินไปเดินมาในบริเวณนั้นจึงพากันมารุมล้อมดูด้วยความตื่นเต้นตกใจ พระวิมลครั้นพอได้กินเนื้อดิบจนอิ่มแล้ว ก็เรอเอิกเอิกแลบลิ้นเลียปากเลียคางด้วยความอิ่มเอม จากนั้นก็ทรุดหวบลงสิ้นสติอยู่ที่หน้าเขียงหมูแห่งนั้นนั่นเอง เมื่อพระอุปัชฌาย์และเพื่อนพระภิกษุตามไปทัน ก็ช่วยปลุกเขย่าจนพระภิกษุวิมลได้สติรู้สึกตัว พระภิกษุวิมลครั้นได้สติแล้วก็ตกใจต่อการกระทำอันไร้สติของตน ทุกๆคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันพูดว่า ท่านต้องถูกผีสิง ผีมันอดมันอยาก มันต้องการกินเนื้อดิบ ต้องการดื่มเลือด จึงเข้าสิงร่างของพระภิกษุรูปนี้ แล้วมากินเลือดดื่มเลือดที่เขียงหมูแห่งนี้ ท่านพระอุปัชฌาย์และพระภิกษุผู้เป็นเพื่อน จึงได้นำพระวิมลกลับไปยังสำนัก ให้อาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย แล้วไต่ถาม พระภิกษุวิมลก็เล่าให้พระอุปัชฌาย์ฟังว่า ข้าแต่ท่านพระอุปัชฌาย์ที่เคารพ ข้าพเจ้าไม่รู้สึกตัวเลยว่าได้ทำอะไรลงไป ข้าพเจ้าถูกผีสิงหรือ พระภิกษุวิมลถามพระอุปัชฌาย์ด้วยความงวยงง ซึ่งก็แปลกนัก หลังจากที่ได้กินเนื้อดิบและดื่มเลือดสดๆเข้าไปแล้ว อาการป่วยไข้ซึมเศร้าของท่านก็หายไปอย่างน่าประหลาด ท่านพระอุปัชฌาย์จึงได้นำพระภิกษุวิมลไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าณพระเวฬุวันมหาวิหาร แล้วกราบทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระเจริญ พระภิกษุรูปนี้ถูกผีเข้า แล้วไปเคี้ยวกินเนื้อดิบดื่มเลือดสดๆ จะต้องเป็นอาบัติหรือไม่ พระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้นพระพุทธองค์ครั้นทรงรับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว จึงทรงตรัสด้วยพระเมตตาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระภิกษุที่เป็นไข้เพราะถูกผีเข้าแล้วไปเคี้ยวกินเนื้อดิบเลือดสดไม่ถือว่าต้องอาบัติแต่อย่างใด แต่หากพระภิกษุทั่วไปฉันเนื้อดิบดื่มเลือดสดๆไม่ได้ หากฉันจะต้องอาบัติทุกกฎ ท่านพระอุปัชฌาย์และพระภิกษุวิมลครั้นรับฟังพระดำรัสของพระพุทธองค์แล้ว ก็พากันก้มกราบด้วยความเคารพ แล้วอำลากลับคืนสู่สำนักตั้งใจปฏิบัติสมณธรรม ท่านสาธุชนทั้งหลาย ยังมีเรื่องราวลึกลับอีกเรื่องหนึ่งที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องของผีมารที่ปลอมตัวเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องราวลึกลับนั้นมีอยู่ว่า ณกรุงสาวัตถี เมื่อครั้งสมัยพุทธกาลนั้น มีชายหนุ่มคนหนึ่งเกิดในตระกูลเศรษฐี ชื่อว่าปุรพันธ์มานพ ตระกูลของเขานับถือพวกเดรัจฉีอันเป็นลัทธินอกพระพุทธศาสนาสืบต่อกันมานาน ต่อมาใกล้รุ่งอรุณวันหนึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงใช้พระวรยานตรวจดูเหล่าเวไนยสัตว์ที่มีบารมีธรรมควรที่จะไปทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรด ครั้งนั้นปุรพันธ์มานพได้ปรากฏในข่ายพระวรยาน พระพุทธองค์เห็นว่าหากเสด็จไปโปรดแล้ว ปุรพันธ์มานพจะได้บรรลุธรรมพ้นจากความเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ พระพุทธองค์จึงทรงพระเมตตาอุ้มบาตรเสด็จพระราชดำเนินไปหยุดอยู่ที่หน้าประตูเรือนของเขาแต่เช้าตรู่ ขณะนั้นปุรพันธ์มานพเศรษฐีผู้มีบุญได้แลเห็นพระพุทธองค์ก็บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธายินดีออกมาน้อมไหว้เชื้อเชิญพระพุทธองค์ให้เข้าไปภายในเรือนหลังใหญ่ของตน ข้าแต่พระพุทธองค์นิมนต์เถิด นิมนต์เถิดพระพุทธเจ้าข้า เขาปูอาสนะอันอ่อนนุ่มและมีค่าให้พระพุทธองค์ทรงประทับนั่ง แล้วให้บริวารจัดภัตตาหารหวานคาว โดยเขาถวายด้วยความเคารพศรัทธายินดี ปลาบปลื้มใจที่เห็นพระพุทธองค์ทรงเสด็จมายังเรือนของตนโดยมิได้คาดฝัน พระพุทธองค์เมื่อทรงฉันภัตตาหารแล้วจึงทรงตรัสขึ้นว่า ดูก่อนปุรพันธ์เราจักแสดงธรรมแก่เธอ ขอให้เธอจงตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาเถิด ปุรพันธ์มานพก็ตั้งอกตั้งใจรับฟังพระธรรมเทศนา เนื้อความแห่งพระธรรมเทศนานั้นทรงกล่าวสอนว่า ดูก่อนปุรพันธ์ขันธ์ทั้งห้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณนั้นเป็นของไม่เที่ยง รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง ขันธ์ทั้งห้าล้วนไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน ภาราหเว ปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระหนักเป็นความทุกข์ พระอริยเจ้าทั้งหลายไม่ยึดติดในขันธ์ทั้งห้า หากผู้ใดถอนตัณหาคือความหลงไหลยึดติดในขันธ์ทั้งห้าได้แล้ว จักเข้าถึงแดนแห่งพระนิพพาน ปุรพันธ์มานพนั้นเคยมีบุญบารมีที่สร้างสมมาแต่ในอดีตชาติ ครั้นได้ฟังพระธรรมจากพระพุทธองค์เพียงเท่านั้นก็ได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุพระโสดาบัน กล่าวปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ หันมานับถือพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งจนตลอดชีวิต ฝ่ายพระพุทธองค์ครั้นทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดปุรพันธ์มานพจนเขาได้บรรลุธรรมแล้ว จึงทรงเสด็จกลับพระเชตวันมหาวิหาร ในขณะนั้นผีมารตนหนึ่งซึ่งเป็นผีฝ่ายพวกเดรัจฉีสิงอาศัยอยู่บริเวณนั้น พอมันเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดปุรพันธ์มันก็บังเกิดความไม่สบายใจคิดริษยาว่า ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะปล่อยให้พระสมณะโคดมมาแย่งความศรัทธาไปจากพวกเราไม่ได้ เราจะทำให้ปุรพันธ์สับสนเสื่อมศรัทธาในพระสมณะโคดมให้จงได้ เจ้าผีมารผู้ชั่วร้ายคิดดังนั้นแล้ว มันจึงรีบจำแลงแปลงกายเป็นพระพุทธองค์แสร้งเดินอุ้มบาตรย้อนกลับมาอีกด้วยอาการอันร้อนรน ฝ่ายปุรพันธ์มานพครั้นได้เห็นพระพุทธเจ้าอุ้มบาตรเสด็จกลับมายังเรือนของตนอีกก็บังเกิดความสงสัย จึงเอ่ยถามด้วยความนอบน้อมว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ทรงเสด็จกลับมาเพราะเหตุใดหรือพระพุทธเจ้าข้า ฝ่ายเจ้าผีมารซึ่งจำแลงเป็นพระพุทธเจ้าก็แซงพูดขึ้นว่า ปุรพันธ์การที่เรากลับมาหาเธออีกก็เพราะจะมาบอกแก่เธอให้รู้ว่า เมื่อครู่นี้เราได้แสดงธรรมผิดไปซะแล้ว ผิดตรงไหนหรือพระพุทธเจ้าข้า ปุรพันธ์โสดาบันถามขึ้นด้วยความประหลาดใจในท่าทีของพระพุทธองค์ ปุรพันธ์ฟังนะที่เราบอกเธอว่าขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงนั้นไม่ใช่หรอกเราพูดผิดไป ความจริงขันธ์ทั้งห้านั้นบางอย่างก็เที่ยงแต่บางอย่างก็ไม่เที่ยงเธอจงเข้าใจตามนี้ เจ้าผีมารผู้ชั่วร้ายซึ่งจำแลงกายมาพูดบอกปุรพันธ์ ฝ่ายปุรพันธ์มานพนั้นได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วไม่มีความคลอนแคลนในพระธรรมคำสอนแล้วก็เกิดปัญญารู้ทันทีว่าอันพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมมีพระวาจาเป็นหนึ่งไม่มีสอง คำสอนของพระพุทธองค์ย่อมหนักแน่นอย่างยิ่งไม่มีรวนเรกลับไปกลับมาเช่นนี้ชรอยพระพุทธเจ้าที่เห็นอยู่ต่อหน้าของเรานี้คงจะมิใช่พระพุทธองค์คิดด้วยปัญญาดังนั้นแล้วก็เพ่งพิจารณาดูได้เห็นรูปลักษณ์คล้ายพระพุทธองค์มากแต่แววตาท่าทางนั้นไม่ใช่เพราะแววตาแข็งกระด้างเจ้าเล่ห์และท่าทางพูดก็ไม่น่าเลื่อมใสไม่สำรวมอ่อนโยนเหมือนกับพระพุทธองค์ปุรพันธ์มานพใคร่ครวญด้วยปัญญาดังนั้นแล้วก็รู้ทันทีว่าผู้ที่มายืนอยู่เบื้องหน้าของตนขณะนี้จะต้องมิใช่พระพุทธองค์คงจะต้องเป็นผีมารที่ชั่วร้ายจำแลงแปลงกายมาอย่างแน่นอนปุรพันธ์จึงได้เอ่ยขึ้นอย่างรู้ทันว่า นี่เจ้าผีมารเจ้าอย่าแปลงกายเป็นพระพุทธองค์มาหลอกลวงเราเลยพระพุทธองค์ของเราท่านเป็นพระผู้ประเสริฐท่านเป็นหนึ่งในโลกไม่กลับกลอกหลอกลวงเช่นเจ้าดอก ไปจงออกไปให้พ้นจากเรือนของเราเดี๋ยวนี้เจ้าผีมารชั่ว ปุรพันธ์มานพกล่าวตวาดขับไล่ ฝ่ายเจ้าผีมารตนนั้นครั้นเห็นว่าปุรพันธ์รู้ทันมันก็บังเกิดความละอายเกรงกลัวไม่กล้าอยู่สู้หน้าจึงบันดาลกายให้หายวับไปในทันที ปุรพันธ์มานพจึงได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ณพระวิหารเชตวันกราบทูลเรื่องผีมารจำแลงให้ทรงได้รับฟัง พระพุทธองค์ครั้นทรงทราบแล้วจึงทรงตรัสสรรเสริญปุรพันธ์มานพท่ามกลางพุทธบริษัทขึ้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตขอแต่งตั้งให้ปุรพันธ์เป็นยอดแห่งอุบาสกผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยที่มั่นคงในพระศาสนาของเรา พระภิกษุสงฆ์พุทธบริษัทซึ่งอยู่ในที่ประชุมนั้นต่างพากันสาธุการว่า สาธุสาธุสาธุกระหึ่มขึ้นก้องกังวานไปทั่วพระวิหารเชตวัน ท่านสาธุชนทั้งหลายนี้คือเรื่องราวลึกลับของภูตผีที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งสมัยพุทธกาล ขอท่านทั้งหลายเมื่อได้ฟังเรื่องนี้แล้วจงพิจารณาใคร่ครวญเถิดท่านสาธุชน